เฮ้ยทำไมมันอัดไม่ได้วะเนี่ย จะบอกนะพออัดแล้วหลุดเลยอะ โอเค มา เอาเป็นว่าสวัสดีครับพบกับผมมาจีสุเกียนแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอเค พบกับผม RGT เอ้ย ไม่ใช่ เออจ้า พบกับผม RGT สุเกียนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Deadpool Deadpool ก็ไม่รู้ว่าลองเล่นดูเฉยๆเนี่ยแหละก็ความจริงก็ยังไม่ได้เช่านะเกมนี้ก็แบบเอ้ยทดลองเล่นดูก่อน ดูดิว่าจะสนุกไหม ผมก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็เขียนชื่อคลิปทดลองเล่นเกมนู้นทดลองเล่นเกมนี้เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรทำเขียนทดลองเล่นเกมทดลองเล่นเกมนี้ อะไรเนี่ยบลาบลาบลาเชื่อไหมถ้ากาวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ให้เล่นเกมทุกเกมฟรีนะแล้วเล่นได้อย่างไม่จำกัดพร้อมเซฟเกมให้พร้อมเนี่ยแม่งจะเป็นแอปที่ทุกคนเนี่ยเล่น ทุกวี่ทุกวัน จริงๆผมว่า Marvel Comic ก็ถือว่าเป็นค่ายหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ผมก็ชอบเหมือนกัน DC ก็ชอบเหมือนกันชอบหมดอะ โอ้ยไฟอ่อน เลือกระดับใช่ไหม เอาระดับกลางแล้วกัน normal ถ้าผมชาร์จแบตไปด้วยนะครับจะทำให้คลิปมีเสียงวือนะครับ ข้ามไม่ได้หรอผมไม่อยากดูฉากพวกนี้ โอ้ ผมพูดเลยว่าผมขอปิดเสียงนะครับ เพราะว่าไอ้ Final Fantasy เนี่ย มันติดลิขสิทธิ์นะทำให้ผม ว่าติดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องอย่างเงี้ยแหละ ปิดเสียง Deadpool ผู้มีชุด รัดหนังไข่ คือดูชุดมันดิชุดมันแบบอะไรวะ ผมก็จะมาเดินเกรียนๆในห้อง Deadpool ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วผมก็จะลองเลือกตัวเลือกอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ยังไงก็แค่เดินเล่นยังไงเรายังไม่ได้ยิงนะเพราะว่ามันเยอะเพราะว่ากว่าเราจะได้เล่นก็นานอยู่ ต้องรอมันพูดเสร็จอะผมเปิดเสียงให้นิดนึง Oh yes I off the ก็คนที่ เสียงอะไรก็อย่าสนใจเสียงผมเอาเท้าเปิดพัดลมปิดๆอยู่เพราะมันร้อนเนี่ยให้ผมเปิดเสียงพัดลมก็มีเสียงวือไม่ได้ Deadpool นี่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มันไม่มีวันตายนะแต่เวลาเล่นเกมเนี่ยเวลามึง ตายนี่แพ้เลย ทำไมในเกมมันแบบเฮ้ยไม่มีวันตายไม่มึงยิงอะไรเงี้ย อันนั้นก็ไม่จะสนุกไหมล่ะเกมไม่มีวันตาย Deadpoo นะครับเราจะไม่ได้สู้หรอกเราก็แค่ต้องมาเดินทัวร์ห้อง Deadpool
A script? Like some dingus word writer's gonna know better than me how to sell how amazing I am.
ลุกออกจาก เตียงเอ้ย ไม่ใช่ลุก ออกจากโซฟาเดี๋ยวนี้เว้ย
Amazing is more Spider-Man flavor. Yeah, right. What's so amazing about that? Well, superhuman strength, whose extra sense of perception
เฮ้ยมึงออกมา มึงออกมา เร็วๆ
Hey, what's that? You guys are tracking my every move now? But I haven't even accomplished anything.
จ้ะ
And there's another. Oh, gonna be one of those.
จะหมุนแรงหนาเวียนหัว โอเคครับเราจะมาดู object ในนี้กันนะ ไปจะมากดอะไรวะ เอาวีโอเค มา Deadpool ก็ไม่ค่อยได้เจอ มันไม่ได้เจอ โอเค แล้วก็เดินทัวร์ต่อครับ โอ้โห Deadpool ปวดขี้ยังไปขี้ก่อนแล้วเราจะไปกินพิซซ่ากันไปขี้ ก่อนขี้เราต้องล้างหน้าหรือเราล้างหน้าแล้วค่อยขี้วะ เราน่าจะขี้ก่อน <laughs> มันโอ้โห อะไรมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ดำๆแผ่นดำๆผมเดี๋ยวคิดก่อน มันชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้เหมือนกันไอ้แผ่นดำๆคืออะไร <laughs> ไปดึงมาเฉยเลย คือความสามารถพิเศษของ Deadpool ก็คือ การทำพังทลายของมิติ อะไรเขาเรียกว่าทะลุมิติอ่ะ นี่คำนะ ขี้เห็นแล้วเหรอ นะล้างหน้ากันดีกว่า นี่มันล้างทั้งหน้ากากเลยเหรอ
Why would anybody want to see that? Why do you think I wear a goddamn mask?
เล่นอ่างอาบน้ำไม่ได้
Like, you guys do the whole
ดูอ่าง
comedy thing.
เลือดชัดๆครับ ไปดีกว่าไปกินพิซซ่ากันครับ เย้อ้าว ติด เราก็จะ โอ้โห เดินยากชิบหายเลยฮะ
Wonder what's in here.
เฮ้ยแต่มุมมองผมว่าทำได้ดีนะ กินพิซซ่า เมื่อไหร่กูจะได้กิน อ่ะ กินพิซซ่า ดูนะครับพิซซ่าแม่งจะสุดยอดมาก เห็นครับว่ากินยังไง กด กินอีก กินให้หมด ผมจะให้มันกินไปเรื่อยๆ เฮ้ย อย่าหยุดดิแบบโธ่
Keep outsourced
โอ้โห ต้องทำ14 object
I just ate the leftover
เดี๋ยว
all that
กินเบียร์ป่ะใช่ไหม
Am I right? Huh?
อ่ะ ดื่มสักขวด อีกสักขวด เอาอีกครับ เอาอีก แล้วก็เอาอีก
Enough with the damn beer. Healing factor.
ทำไมจะเอาอีกอ่ะ มันต้องมีอะไรแถวนี้นะนี่ไง มีละ
All right.
อ่ะ ผมก็อยาก live stream เดี๋ยวผมจะ live stream ไม่ได้บน YouTube แล้วกันไลฟ์อีกที่หนึ่ง เพราะว่ามันมีโปรแกรมนึงที่สามารถ live stream ได้ อ๋อทำอาหาร ซีเรียลบวกนมกลายเป็นอาหารเช้าแพนเค้กเนี่ยนะ แพนเค้กอะ Deadpool เขามีพลังทำลายอะไรทะลุมิติที่4ก็คือพลังที่สามารถรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นตัวการ์ตูนนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง Deadpool รู้ว่ามันเป็นไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่จักรวาลหลักนะครับเป็นจักรวาลเสริม หรือก็คือมิติแห่งความเป็นจริงมิติอื่นที่ Deadpool รู้ว่าเฮ้ยกูเป็นตัวการ์ตูนนี่หว่า กูทนไม่ได้กูต้องออกไปสู่โลกความจริง ก็เขาก็เลยฆ่าซูเปอร์ฮีโร่ทุกตัวแล้วก็ข้ามไป multiverse อื่นๆหรือก็คือมิติความเป็นจริงอื่นๆเพื่อฆ่าซูเปอร์ฮีโร่ให้หมด เพราะว่าการฆ่าเขาคิดว่ามันเป็นการที่จะปลดปล่อยพวกเขา จาก การเป็นตัวการ์ตูนได้นั่นเองนะครับ หนังสือก็หนังสือ Deadpool Kill the Marvel Universe แล้วก็ต่อด้วย Deadpool Kill I Get Started อะไรสักอย่างเนี่ยนะที่มันเป็น Deadpool Kill นิทานอันเก่าๆ โอเค แล้วก็ต่อไป Deadpool Kill Deadpool จบซีรีส์อันนี้นะครับก็ไปหาดูกันได้ครับ หรือไปหาอ่านกันก็ได้ครับ แบตเหลือ 4% แล้วครับ เป็นว่าเดี๋ยวผม ถ้าเสียงวิวก็ขอประทานอภัยนะ
Are you trying to say underwear?
ส่วนตัวนะครับ
Hello, delivery for Mr. Deadpool.
รับของมา
The autograph right here if you'd like, sir. I have a package.
เฮ้ย โอเค อ๋อ เป็นตอนที่ไอ้นั่นน่ะ มันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ มันส่งมาให้ โอเค ก็เล่นเซิร์ฟให้ดูแค่นี้แหละ แค่นี้แหละครับ โอ้โห แค่นี้ก็400แล้ว บ๊ายบาย ขอจบไปแล้วนะ จบเธอ